เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่ผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็อยู่อีกครั้งในเกม RevivedWitch และอย่างที่บอกจากคลิปเมื่อวันก่อนนะครับ คลิปเมื่อวานสิ เมื่อวานใช่ไหมเอาเป็นว่าเมื่อวันนู่นสักวันหนึ่งครับ ผมลงคลิปไว้นะ ซึ่งผมจะบอกว่าไม่สิผมพูดเอาไว้ว่าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอาวุธประจำตัวใหม่ สาม ตัวละครนะครับ อ่า เพิ่งเข้ามาใหม่เลยเป็นของ เอส เอส อาร์ นะ นี่ครับ เป็นอ่า มงกุฎนะครับของ Acheronte นะครับ ไม้คทาของ Mayahuel แล้วก็ หมวกของอ่า Nocturna นะผมไปส่องดูมาแล้วว่าแต่ตัวทำอะไรกันได้บ้าง ดังนั้นผมจะมาอธิบายแบบทีละตัวละครเลยว่า อ่าควรมีติดติดกระเป๋าไหม ควรจะยังไงอะไร <laughs> โอเคฮะ มาเริ่มกันที่ ตัวแรกเลยไหมมาฮะ ตัวละครตัวแรกนะครับ Mayahuel ครับ ต้องขอบอกก่อนว่า Mayahuel เนี่ยแต่เดิมเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อมีประจำตัวเนี่ยก็จะช่วยเสริมความเก่งขึ้นไปอีก อ่ะ มาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างอ่าขอเล่าเกี่ยวกับ skill ก่อนแล้วกันนะครับ skill แรกก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็น skill เครื่องซักผ้าปั่นทุกตัวละครเลยนะครับทำความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามครั้งนะครับ อ่า ใช้ สอง เม็ดเท่านั้นนะฮะ อันนี้ไม่มีอะไร skill damage ธรรมดา ส่วน skill สองครับ อ่า เป็น skill ที่เรียกว่าเป็น signature นะครับที่ทำให้นางเก่งมากๆนะครับ ก็คืออ่าใช้ สาม เม็ดฟ้าผ่าครับ เม็ดละ สองร้อย นะครับ โจมตีใส่ศัตรูแบบสุ่ม แล้วก็แปะ stack โซ disperse อาจะทำให้ ลดเกราะเวทมนต์ของศัตรู ห้าเปอร์เซ็นต์ stack ได้ ห้าสิบ ครั้งนะครับ ของพลังโจมตี ซึ่งอ่านางเป็น mage เนาะก็ทำความทำพลังโจมตีได้ประมาณหมื่นหนึ่งอ่าบวกความโจมตีเข้าไปก็ประมาณ อ่าหมื่นสี่หมื่นหมื่นสามหมื่นสี่นะครับราวๆเนี่ยแหละครับ อ่านั่นทำให้ก็หมายความว่าลดเกราะได้ไปประมาณ เจ็ดพัน เลยนะ หกพัน เจ็ดพัน อ่าราวๆนี้ ซึ่งนี่เป็นตัวเลขจาก พลังโจมตีของนางคนเดียวเลยนะ ยังอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นลดเกราะนะครับ ดังนั้นจะสามารถ stack เข้ากับอ่าพวก เพื่อนที่มี buff พลังโจมตีอย่างเช่นอะไรนะอ่าทูเนลเนี่ยครับที่บวกพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ครับ มันเพิ่มขึ้นไปได้ ผมเคยอธิบายเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างลดเกราะกับเจาะเกราะไปแล้วนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงในคลิปของราฟาน ดังนั้นไปหาดูได้นะครับ อ่าตัว อธิบายง่ายก็คือตัวตัวคำนวณมันไม่เหมือนกันนะครับลดเกราะมันเป็น skill แบบใจกว้างกับ skill แบบใจแคบอะครับอ่าลดเกราะเนี่ยเป็นใจกว้างนะคือลดเกราะศัตรูอ่าเพื่อนได้ใช้ด้วย แล้วก็เวลาเพื่อน buff damage มาให้เราเนี่ย อ่าเราสามารถลดเกราะ ได้มากขึ้นนะครับอ่าเป็นอย่างนั้น ส่วนถ้าเป็นเจาะเกราะเนี่ยเราเพื่อน buff มาเราใช้เราใช้ตรงนั้นเอาไปคำนวณตรงสูตรเจาะเกราะไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลาเอ่อศัตรูตีอ่าเขาเรียกอะไรศัตรูล้าง buff เนี่ยก็คือลดเกราะก็จะหายไปนะครับ แต่ว่าเจาะเกราะเนี่ยก็คือ stack เจาะเกราะมันอยู่ที่เราครับ ดังนั้นเราเจาะทะลุไปเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่โอเคดังนั้น passive ก็ไม่เป็นไรฮะนั่นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่ง เพราะถ้า buff พวกอ่าเพิ่มพลังโจมตีอะไรพวกเนี้ยใน แบบ stage แรกนะครับ อ่า meta ปัจจุบันก็คือ สาม ตัว Sacrifice นะครับ ก็คือเป็นตัวละคร buff แบบสุดติ่ง สาม ตัวเลยนะครับ เอาออกมา buff นะครับ แล้วก็ให้บอสตีให้ตายไปเลยนะครับ แค่นั้นเสร็จปุ๊บพอ Mayahuel ออกมาปุ๊บนะครับ กด skill สองรัวๆปุ๊บลดเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีที่เพื่อน buff มา อ่านางเลยค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะครับ นางจะลดเกราะได้เยอะมากครับ แล้วก็ตีติด weakness นะ ซึ่งมันก็แรงโคตรๆเลย อ่ะ อีกครั้งยังไม่ได้อธิบายถึงเนี่ยครับ skill นี้นะครับ อ่า ใช้ สาม เม็ดนะครับ แต่ว่าสร้างความเสียหายถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็เม็ดละ สองร้อยเนี่ย ถือว่าแรงนะครับ แรง โอเค ก็มาดูกันที่ อ่า อาวุธประจำตัวนะครับ ผมไปดูมาแล้ว อาวุธประจำตัวนะ เป็น stat นะครับ เป็นพลังโจมตี สามพันสองร้อย นะครับ เลือด หนึ่งพันหนึ่งร้อย crit damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกราะเวทมนต์ แปดร้อยห้าสิบ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า อ่า ตัวละครสายเวท มันจะถูกแบ่ง category เป็นไงครับ ถ้าเป็น mage นะครับ จะบวก crit damage ถ้าเป็น assassin จะบวก crit rate นะครับ ส่วนที่เหลือเป็นต้าน cri กันหมดเลย ซึ่งความสามารถของอาวุธนะครับ ก็คือ อ่า เมื่อ Mayahuel ใช้ skill นะครับ จะทำให้ Mayahuel สร้างความเสียหายเวทมนต์เพิ่มขึ้นอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เลเวล สามสิบเอ็ด นะ ก็ อ่า ต้องขอบอกก่อนว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เยอะเลยครับ ต้องพูดว่าในทีมของ Mercury เนี่ย มันจะมี buff นะครับ ตัวละคร buff อย่าง ไอ ดี เนี่ยครับ ที่มี buff อ่า อันนี้เป็นพวก buff เพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งของตัวตัวไอดีคนเดียวเนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เวลามีนะครับ ช่วงแรกๆมันจะค่อนข้างเห็นผลชัดนะครับ อย่างอ่ะอย่างอามานามินี่อามานามินี่ก็มีเหมือนกันนะครับทำให้ศัตรูโดนความเสียหายเวทมนต์แรงขึ้น แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่มันจะค่อนข้างแบบเป็น skill แนวนี้กันซะเยอะนะครับ ดังนั้นเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เพิ่มก็เห็นผลนะนะครับ แต่ไม่ไม่ได้ชัดขนาดนั้น มันไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แต่ว่าก็ถือได้เพิ่มก็ถือว่าดีนะครับ อ่า ได้เพิ่มก็ถือว่าดี แต่ส่วนที่ดีที่สุดเนี่ยคือมันเพิ่ม stat หลักนะครับ เพิ่มพลังโจมตี สามพันสองร้อย เนี่ย หมายความว่านางจะลดเกราะได้มากขึ้นด้วยนะครับ อ่า ใช่ ก็ เป็นของดีเลยละกัน อ่ะ ของโคตรดีนะฮะ ยิ่งเอาไปเวลาเพื่อน buff ให้เนี่ย มันก็จะได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ ก็จะมีประโยชน์ยิ่งขึ้น แถมบวก crit damage ด้วย นางก็จะตีแรงขึ้นไปอีก อ่ะ นี่ก็คือเป็นของ Mayahuel แล้วกันนะครับ ต้องมีไหม ไม่มีไม่เป็นไรครับ ตัวนางเก่งอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้ามีอ่ะนางจะเก่งยิ่งขึ้น อ่ะ อย่างที่ผมให้ดูในคลิปเมื่อวานนะครับ อ่า Mayahuel เล่นผ่าน สามสิบ วิได้ ถ้าไม่เจอ ถ้าไม่เจอบอสที่มีต้านเวทนะครับ ในผ่านออเทเคนนะ ผ่าน สามสิบ วิได้ อ่า มาตัวละครต่อไปนะครับ เป็น เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมให้ดูด้วย Mayahuel นะครับ ผม test เตรียมตั้งมาละ นี่เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวดู damage ตอน Burst Mode นะครับ ว่ามันขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวจะจดไว้ด้วยนะขอเวลาแป๊บนึงนะ ต้องใช้เวลาเก็บเกรดก่อน ประมาณ สี่แสนสอง นะครับ เมื่อกี้ตัวเลขมันบักๆไงไม่รู้ในเกม มันไปอยู่ชิดขอบจอกันนะ ประมาณ สี่แสนสอง ครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอา ผมตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วนะ ตัวละครนี้ผมเลย อ่ะเดี๋ยวซื้อให้ดูด้วยนะครับ Unique Equipment นะครับ อ่า เป็น คาถา Staff of Promise นะครับ ซื้อมาแล้ว โอเค แล้วก็เดี๋ยว เอาไป ใส่ให้ level นะครับ ใส่ ใส่เองนี่หว่าลืม อ่า แล้วก็อัพไปครับ โอเค ยี่สิบแล้วครับ stat ครึ่งหนึ่งของ อ่า stat level สี่สิบ นะครับ ก็ถ้าขึ้นไปอีก อัพขึ้นไปเลเวลสี่สิบ ก็จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ สามพันสองร้อย เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ เอ้ย แปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เมื่อกี้ สี่แสน กว่าๆใช่ไหม อ่า มาลอง test ดูว่า จะขึ้นได้ถึงขนาดไหนนะครับ แต่คงไม่ได้ต่างกันชัดขนาดนั้นหรอกมั้งครับ ไม่รู้ลองดู ลองดูก่อน แต่ตรงนี้ขอบอกก่อนว่ามันผม test แค่รอบเดียวนะ โอกาสคลาดเคลื่อนมันเยอะนะครับ เพราะว่า cri rate ก็ไม่ได้ทำมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ ที่จะวืดมันเยอะมาก สมมติแบบตานี้ดวงไม่ดีแบบ cri ไม่ออกเลยสักดอกอะไรเงี้ย มันก็ damage น้อยกว่าอยู่แล้วนะครับ โอเค ขึ้นเป็น ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ อ่า ขึ้นมาราวๆ เท่าไหร่ ขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เยอะอยู่นะ มันอาจจะไปเห็นผลช่วงไอ้นี่ครับ เวลาเราเล่นผ่าน Not Taken นะครับ มันจะ เอ่อ เขาเรียกอะไร บางทีอ่ะ ไม่มีอาวุธประจำตัวแล้วแบบทำ ทำตัวยังไม่ค่อยเต็มอย่างเงี้ยครับ มันจะขาดแบบพลังโจมตี เอ้ย มันจะขาดแบบไปประมาณ สิบ วิ ยี่สิบ วิอะครับ ตรงนี้อาจจะช่วยให้แบบว่าได้คะแนนดีขึ้นได้นะ ก็เอาไปลองดูกันได้นะครับ โอเค จากนี้ไปสองตัวละครนะครับ Nocturna กับ เอ่อ Acheronte เนี่ย คงต้องขอบอกว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้ top meta เหมือนอย่าง Mayahuel นะ เป็นตัวละครที่เรียกว่าธรรมดาครับ ใช้ได้แต่ว่า ไม่ได้แนะนำมากขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้เก่งเป็นพิเศษนี้ละกันนะครับ ว่า เอ่อ ด้วย stat ด้วยอะไรต่างๆ ค่อนข้างจะไม่ได้ว้าวซ่าขนาดนั้นนะครับ ตัวละครที่เป็น meta นะครับ ก็คือต้องต้อง burst ไวนะครับ burst ไวแล้ว มีพวกลดเกราะเจาะเกราะอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งตัวละครพวกนี้ไม่ใช่นะครับ skill แรกนะครับ อ่า Scarlet Storm นะครับ สร้างความเสียหาย สาม ครั้งนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ skill สอง เอ่อ ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เอ่อ ถือว่าแรงนะ แรงกว่าพวกอาคาชา แต่ว่าเป็น damage อย่างเดียวแล้วครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้น พวกอาคาชายังมีลดเกราะ มีพวก ไม่ใช่ลดเกราะ อ่า มีพวกล้าง debuff ล้าง buff ล้าง buff สิ แล้วก็พวกเพิ่ม cri rate เพิ่ม cri damage อะไรพวกนี้นะครับ แต่ตัวละครนี้ไม่มีเลย ที่สองนะครับ เป็น buff ทั้งทีมนะ buff ทั้งทีมเลย เมื่อสร้างความเสียหายกายภาพนะครับ จะทำให้ บวกความเสียหายของ Nocturna เข้าไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ heal ทุกคนเอ่อ heal heal ตัวตัวละครที่สร้างความเสียหายนะครับ อย่างเช่นพวก แท้งจะไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ก็คืออ่าแท้งปกติตีไปก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าบวกความเสียหายของบวกพลังโจมตีของ Nocturna เข้าไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอามา heal ให้ตัวเองเนี่ยอาจจะเห็นผลชัดขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ถือว่ามีประโยชน์มีประโยชน์กับพวกตัวละคร tank หรือ support อะไรพวกนี้ครับ มันจะช่วยอาจจะช่วยยืดชีวิตออกไปได้นะครับ passive นะครับทุกครั้งที่โจมตีนะครับ จะบวกความเสียหายเพิ่มขึ้น stack ขึ้นได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มครั้งละสองก็ stack ยี่สิบ ครั้ง ยี่สิบ stack ถึงจะเต็ม โอเค จากที่เห็นนะครับ skill จะเน้นไปที่ อัพไปที่ skill เดียวเลยนะครับ แบบว่าทุก skill มันจะถูก แบบส่งเสริมให้ skill แรกนะครับ เพราะว่า skill แรกเนี่ยก็คือไอ้ skill สองเนี่ยก็คือทำให้ skill แรกอ่ะมันแรงขึ้นถูกไหมครับ เนี่ยจะบวกความเสียหายของ Nocturna เข้าไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า skill แรกนะครับจะแรงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะของพลังโจมตีของ Nocturna ก็ก็แรงขึ้น โอเคดีเลยครับ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะสามครั้งนะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นว่า skill Scarlet Top เนี่ย มันใช้พลังต้องตีสามรอบนะ แล้วก็ใช้หนึ่งเม็ดอ่ะไปดูกันว่านางตีนานขนาดไหน Formation นะครับ แล้วก็
新しいおもちゃを探しに行くのか。闇夜に迷い込んじゃった子ね。闇夜の息吹。
หนึ่ง สองเฮ้ย จริงๆไม่นานนะ
おまんじゅうはふ。
โอ้เอ้ยหรือ Nocturna เป็นตัวที่ดีนะเฮ้ยจริงๆไม่นานเลย ตอนแรกผมนึกว่าจะนานซะอีกเฮ้ยเป็นตัวที่น่าสนใจเลยนะถ้าเงี้ยอุ้ย น่าสนใจกว่าที่คิดเยอะเลยครับเออ
のかなに美しいんだというものを追い求める。
ก็หมายความว่า skill แรกนะครับ ยิ่งใช้บ่อยใช่ไหมครับ มันโดนทีละสาม สามรอบ แล้วก็จะได้รับ buff ความเสียหายที่สร้างขึ้นได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จุดอ่อนของนางนะครับ มีอยู่อย่างเดียวครับ กับตัวละคร top สอง meta อย่างอาคาชาที่ตอนนี้ตก tier เพราะว่าโดนอิซาเบล่าแบบยึดแบบยึดแบบถล่มไปเลยครับ เอ่อเพราะว่าอิซาเบล่าเนี่ยมีลดเกราะด้วยนะครับ แล้วก็ความเสียหายที่สร้างได้เยอะเกินไปนะครับ ห้าพันสามร้อย ต่อการกด skill หนึ่งครั้งคือมันเวอร์ไปนะครับอ่าอันนี้ถึงจะเป็น สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อการกดหนึ่งครั้ง ก็ในระยะยาวนะครับ คือแบบอาจจะไม่ได้เอาไปใช้พวกอ่าผ่าน Not Taken อะไรเงี้ยครับ หรือใน Evil Return เพราะว่าใช้เวลาเบอร์นานไปหน่อยนะครับ คือค่อยๆหม่งเข้าไปเงี้ยมันช้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก arena เนี่ยจริงๆเป็นตัวละครที่น่าสนใจเลยนะหม่งแบบหม่งป้งป้งป้ง <laughs> น่าสนใจน่าสนใจผมว่าใช้ได้ดีเลยแหละ มาดูที่อาวุธประจำตัวบ้างนะครับอาวุธประจำตัวนะครับของ Assassin จะเป็นบวกพลังโจมตี สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มี crit rate สิบเปอร์เซ็นต์ ให้อ่าหลังจากการต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับ จะบวก crit rate ขึ้นไปนะครับห้าอ่า สองจุดหนึ่ง ทุก ห้า วินะครับ stack ได้ สิบห้า ครั้ง ใช้เวลา เจ็ดสิบห้า วินาทีในการเก็บ stack ให้เต็มนะครับ นั่นหมายความว่าอ่าจริงๆแล้ว arena ก็อาจจะไม่ได้ใช้อาวุธนี้ได้มีประโยชน์ขนาดนั้น เพราะว่า arena จริงๆเราก็เล่นไม่เกินกันไม่เกิน สามสิบ วิหรอกครับอ่าในกรณีที่บิวตัวละครเต็มแล้วนะ มันจะใช้เวลาแค่ประมาณไม่เกิน สามสิบ วิครับ สิบห้า สิบสอง บางทีมใช้แค่ สิบ วิด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งอาวุธประจำตัวก็ไม่ได้ใช้นะครับ <laughs> นอกจากพวก stat หลักนะครับ อย่างเพิ่มพลังโจมตีอย่าง cri rate อะไรเงี้ยที่แบบเป็น stat สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยบวกมาให้ตอนแรกก็ได้ใช้ เพราะฉะนั้นอาวุธตัวผมว่าไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าผมลองคิดคร่าวๆดูแล้ว ถ้าสมมติแบบว่าอาวุธพวกเนี้ยครับมี cri rate เต็มนะครับแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็จะบวกกับ stack เต็มของทั้งนี่ครับอาวุธประจำตัวนะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเอ้ย สองจุดหนึ่ง คูณ สิบห้า นะครับ แล้วก็บวกกับไอตัวนี้ด้วยนะครับ จะได้ประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าเป็น cri rate ที่เยอะนะ ค่อนข้างชัวร์เลยแหละ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นประโยชน์เท่าไหร่นะครับของ cri rate เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวนางไม่มีเจาะเกราะนะครับ ไม่มีลดเกราะอะไรพวกนี้ เลยอาจไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าใช้เวลาเก็บ stack นานด้วย พวก Evil Return หรือว่า Hano Taken เนี่ยคือตัดไปได้เลยครับ เพราะว่าใช้เวลานานเกินนะฮะ โอเคสำหรับอาวุธประจำตัวก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน ผมว่าเป็นตัวละครที่เหมือนจะเก่งนะแต่จริงๆก็ไม่ได้เก่งนะครับ <laughs> โอเคมาดูที่ตัวละครสุดท้ายกันนะครับอ่ะผมสรุปไปยังคืออาวุธประจำตัวนะครับ ก็ไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้นครับ ถ้าไม่ได้เน้นแบบถ้าไม่ได้อวยจริงๆอ่ะก็ไม่จำเป็นต้องซื้อหรอกครับมาดูที่ Acheronte ครับ Acheronte นะอ่า skill แรกนะครับ สร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติด debuff ให้ศัตรูนะครับ โดนความเสียหายมากเวทมากขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ stack ได้ สิบ ครั้งเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมไม่เร็วนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เป็นความเสียหายเวทที่สร้างขึ้นนะ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในทีมเวทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ skill สองนะครับ เป็นสร้างความเสียหายเวท สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปสามเม็ดนะครับ แล้วก็ เผาศัตรูนะครับอ่าสามครั้ง ครั้งละวินะครับอ่าผมไปลองกดดูแล้ว เป็นตัวละครที่ใช้ skill นานมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันนานขนาดไหน skill แรงนะ แต่ก็นั่นแหละ มีแค่ damage เลยครับ มี damage อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานมาก อันนี้คือ skill แรกนะครับ skill แรกเนี่ยไม่มีอะไรครับ ก็กดไม่ได้นานนะ ดูนะ ก็คือปุ๊บ อ่ะ มือขึ้น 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 อ่ะ ไม่นาน ไม่นาน แต่ skill สองเนี่ยดูนะครับ ไล่ไปเนี่ยครับ เห็นเกจนี่ไหม ขึ้นช้ามากครับ ลดช้ามากกว่าจะหมดนะครับ คือแบบ ใช้ skill นานไปนะครับสำหรับตัวละครนี้เลยไม่ติด meta นะครับ เพราะ เนี่ยนอกจาก damage ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวละครอื่นจะมีถึงจะเบากว่านี้ แต่ว่าจะมีลูกเล่นต่างๆนะครับ อย่างพวกมีเนียที่ทำให้ศัตรูโดนความเสียหายจาก skill แรกมากขึ้น หรือว่าเอ่อ Mayahuel ที่ ก็แรงเท่ากันนะครับ แถมมีลดเกราะด้วย แล้วก็ใช้ skill เร็วกว่านี้นะครับหลายๆตัวละครเลยครับ มันมีจะมีลูกเล่นมากกว่านี้ถึง damage จะไม่ได้เยอะเท่านี้นะครับ และบางตัว damage เท่านี้แต่ก็มีลูกเล่นเยอะกว่าด้วย อ่ะ อันนี้ก็เลยทำให้นางไม่ได้เก่งนะครับ อ๋อ ลืมพูดไป นางเป็นตัวละคร limited นะครับ มาในอีเวนต์แรกๆเลย ผมจำไม่ได้ว่าอีเวนต์ไหน แต่น่าจะเป็นอีเวนต์ฟอร่ามั้งครับ ที่เป็นที่ที่มีตัวตัวละครอ่ะตัวนี้ นะครับ Idol Flora เอ่อซึ่งก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นตัวละคร ยู อาร์ เลยนะ อืมนั่นแหละครับ น่าจะเป็นช่วงอีเวนต์นั้น โอเคนะครับอ่าทำให้นางไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะครับอ่าว่ากันตามตรงเป็นตัวละครที่ไม่เก่งเลย มีตัวอื่นก็ไปเล่นตัวอื่นดีกว่า แล้ว passive นะครับที่ไม่ได้ใช้งานอ่าหลังจากการต่อสู้เริ่มขึ้นไป สามสิบ วินาทีนะครับ จะบวกความพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องถามก่อนว่าเอามาทำอะไร สามสิบ วิเนี่ย ตัวอื่นว่านานแล้วนะ แต่ว่าอย่างน้อยอะครับ คือมันเก็บ stack นะครับที่แบบตัวละ สิบ วิตัวละ ห้า วิเงี้ยครับ แล้วมันค่อยๆเพิ่มขึ้นไป แต่ตัวละครนี้คือแบบตุ้มเดียว ยี่สิบห้า บวกพลังโจมตี ยี่สิบห้า เลย แต่ว่าใช้เวลา สามสิบ วินะครับ ซึ่ง Evil Return นะครับ อ่า สิบ วิคือจบอยู่แล้ว ถูกไหม คือ <laughs> ไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับ อ่า ผ่าน Not Taken นะครับ เวลาไวที่สุดคือ สามสิบ วินะครับ เพราะฉะนั้น passive เนี่ยไม่ได้ใช้ ซึ่งอาวุธตัวก็มากลบจุดอ่อนของเรื่องนี้ใน สามสิบ วิแรกนะครับ เมินเกราะของศัตรู ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ที่เลเวล สามสิบเอ็ด บวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ผมมีดาว สาม นะ อ่า ผมปลดดาว สาม เพราะว่าเป็นตัวละครแจก ดังนั้นเราจะมีชิ้นส่วนตัวละครได้มาอยู่แล้ว ก็ทำให้ปลดล็อกดาว สาม ของตัวละครบวกอีก หกเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เจาะเกราะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์พูดตามตรงไม่แย่นะ ดีเลยแหละ ดีมากๆเลยด้วยนะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่นะครับในเกมนี้ก็ถ้าเป็นของพลังโจมตีเนี่ย ไอ้พวกเจาะเกราะจากพลังโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ยกเว้นน้องยุยที่บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ลดเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ตัวเลขจะราวนี้หมด แต่ของตัวละครนี้เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นตัวละครแจกฟรี อ่า มันเลยมีดาว สาม ให้อยู่แล้วนะ เป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะกว่าตัวละครทั่วไปนะ แต่ว่านั่นแหละครับ ด้วยความที่ skill นางไม่ดีเลย ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะนั่นทำให้นางค่อนข้างจะไม่ถูกเลือกดีกว่า ไม่ถูกเลือกมาใช้งาน ก็เลย อ่ะ โอเค ประมาณนี้ โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ RevivedWitch ในวันนี้ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามด้วย ฝากกดติดตามด้วยกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ RevivedWitch อย่างนี้สำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ